สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาทำยำหัวหมูนึ่งนะคะ อันดับแรกแล้วก็ซอยผักไว้ก่อนเนาะ อันนี้เป็นใบมะกรูดเด้อ ใส่น้อยใส่หลายแล้วแต่เราเลย แล้วแต่คนชอบ ซอยก็ได้ฉีกก็ได้นะคะ ไม่เป็นไร ส่วนอันนี้จะเป็นใบสะระแหน่นะคะ มีก็ใส่เนาะ โอเค หั่นไว้ ส่วนอันนี้เป็นใบผักแพรวนะคะ ภาษาไทยไม่รู้เรียกอะไร แต่ภาษาอีสานเรียกผักแพรวเนาะ เตรียมไว้เหมือนกันค่ะ เป็นแบบนี้ เตรียมไว้แล้วเราก็ไปนำทำขั้นตอนต่อไปเลย อันนี้ก็จะเป็นพริกลาบนะคะ ขาดไม่ได้เลยก็คือยำหัวหมูนึ่งเนี่ยก็คือต้องใส่พริกลาบเนาะ อาหารเหนือเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ค้างหม้อกระทะใส่น้ำรอเลยค่ะ รอน้ำเดือดสักพัก ใส่เกลือลงไปในหม้อนะคะ จะใช้เกลือป่นหรือเกลือเม็ดก็ได้นะ น้ำเดือดแล้วใส่พริกลาบลงไปจ้า ปรุงเลยเนาะ อันนี้เป็นปลาร้านะคะ ปลาร้าของทางเหนือเนาะ โอ้ย ผักติด เขาไม่ได้เป็นปลาร้าตัวเหมือนอีสานเด้ ละลายไป เอ่อ กองไว้เนาะ ไม่อยากให้เอ่อมีก้างปลาลงไปนะคะ มันจะกินไม่อร่อย มีก็ใส่ไม่มีก็ไม่ต้องใส่เด้อ รสดีนี่ ใส่กะปิไปเล็กน้อยนะคะ เริ่มเอาหมูนึ่งของเราใส่ได้เลยค่ะ ขาดไม่ได้ก็คือผงนัวนะคะ โบ๊ะลงไป น้ำเดือดเป็นอันเสร็จนะคะ ปรุงเสร็จแล้ว ผักเราใส่ลงไปเลย เพิ่มหอมแดงไปหน่อยนะคะ เพื่อความหอม เรียบร้อยจ้า หน้าตาแบบนี้แหละ มาดูใกล้ๆเร็ว โอ้โอ้โอ้ <laughs> มาค่ะ ตักไปเสิร์ฟกันเลย เสร็จแล้วนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ยำหัวหมูนึ่งนะคะ แบบชาวเหนือเนาะ คนอีสานทำเด้อนี่เด้อ ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณผู้สนับสนุนหลักด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ